สวัสดีครับ หากินเรื่อยไปครับ วันนี้จะ นี่ครับ สายตาไม่ดี เครื่องผูกเบ็ดอัตโนมัติครับ เดี๋ยวจะมาเข้าให้ดูนะครับ ที่เพิ่งได้ของมา ประมูลได้จากกลุ่มตกปลาครับนี่ครับ เห็นไหมนะนี่ครับ ไปกันไปนี่ แล้วประมูลผมประมูลได้มาจาก กลุ่มตกปลาครับ ร่างก็เป็นอย่างนี้ครับ สายตาไม่ดีครับโตเข้ามาแล้ว รีวิวครับ เข้าเบ็ดไม่ค่อยเห็นรุ่งนะครับ ก็ได้ถ่านสองก้อนครับ นี่ ร่างก็เป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่เคยใช้เลยครับ กดงี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เข้ากันเลยครับนี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครั้งแรกเลยนะเดี๋ยว เป็นอย่างนี้ครับร่าง ยัดเบ็ดตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาดู เบ็ดใช้เบอร์ 0.8 ครับเดี๋ยวนะนี่ครับ 0.8 ประมูลได้ครับ เข้าเบ็ดแต่ละทีก็โอ้โหไม่ไหวนี่ครับ กดตรงนี้ครับ นี่เบ็ด กดตรงนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยกดตรงนี้ กดนี่ จะมีเบ็ดอยู่ครับนี่ กดลงไปแล้วครับนี่ครับใช้ได้แล้ว นี่ครับ กดลงไปแล้วครับ จะมีติ่งตรงนี้ครับ มีรูเห็นเลยครับ นี่ครับ ร้อย ร้อยครับนี่ครับ สอดเข้าตรงนี้ครับ เข้าแน่นๆดึงก่อนก็ เอาลองนี้ครับ ลองนี้แล้วก็ ขึ้นมานี่ครับ แล้วก็เข้าร่องอีกทีนะครับนี่ครับ แล้วก็จับไว้ครับ จับไว้เงี้ยข้างหลังครับ ครับดูอีกที เสียบตรงนี้ครับเสียบ เชือกนะครับ แล้วก็วนไปครับร่องนะครับร่องนี่ครับ ครับเสียบตรงนี้นะครับ วนร่องครับวนนี่ครับกดร่องไปนะ แล้วก็ วนนะครับ วนแล้วก็เข้าร่องอีกทีนึง แล้วก็จับไว้อย่างนี้ครับ อย่างนี้แล้วกด 1 2 3 4 5 6แล้ว 7 7แล้วก็นี่ครับดันตัวนี้ครับ ดันตัวนี้ปุ๊บ ดันตัวนี้แล้วก็ ดึงตัวเราที่เรานี่ครับ ดึงเข้าตัวนี้ครับตัวที่เรา เนี่ย ดึงแน่นๆครับตัวเนี้ยที่เรากดไว้ครับ ดึงให้แน่นๆปุ๊บนะครับ ง่ายครับ แล้วกดตัวนี้ออกเบ็ดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แน่นเสด็จอีกติ๊กเลยครับนี่ครับ โอ้โหแน่นจริงๆครับ เรียบร้อยครับ ตาไม่ดีครับต้องมา ที่เข้าเบ็ดอย่างนี้ครับแล้วก็ตัดออก นี่ครับเรียบร้อย นี่ ประมูลได้ครับ เนี่ย ตัวไม่กี่บาทครับ นี่ครับฝากไว้นี้ก่อนนะครับ
จะทำทำไม มันจะทำทำไม ไม่นะ
ครับ ประมูลได้กับราคา100 กว่าบาทครับ180 190นะครับประมูลได้ครับ ลากไปตรงนี้ครับ